ทอดใหม่ๆลูกค้าก็มาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สั่งจองกันเลยเนี่ย อันนี้เอาเท่าไหร่ถุงละ100เหมือนกัน อย่างนั้นเดี๋ยวนะ มันเกินครึ่งโล เกินครึ่งโลให้ราคาส่งเดี๋ยวตั้งราคาให้ใหม่ เดี๋ยวแถมไปให้อีก เพราะถ้าซื้อเกินครึ่งโลเรามีราคาพิเศษนะคะ ครึ่งโล200ตั้งราคาให้ใหม่เลย
ทอดขึ้นมากระทะแรกนะครับลูกค้าก็มาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วแล้วก็แป๊บเดียว นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มให้100เราให้ราคาพิเศษลูกค้าจ้ะ แล้วก็อันนี้กี่ถุงคะ ซื้ออะไรนะคะ อ๋อ มาตั้งใจมาซื้อแคบหมูเจ้อ้อนอย่างเดียวเลย น่ารักมาก แป๊บนึงนะคะ น้ำมันก็จะขายมาลูกเตาแก๊สก่อนลูก
ทำได้เพราะว่าข้างล่างเปิดได้เร็วไหม
ยังมัดไม่ได้นะ จ้าโอเค ซื้อร้อนๆร้านเจ้อ้อนนะคะ ไม่เคยได้มัดถุงให้ลูกค้าเพราะแค่หมูขึ้นมาใหม่ๆ ใส่หนังยางไปให้มัดเอง
ที่ลูกค้านี่มาจากไหนเนี่ยพี่
ราชมงคลของราชมงคล
ราชมงคลคลอง6ครับ มาซื้อแคปหมู
เจ้อ้อน
เจ้อ้อนลำลูกกาคลอง2ดูสิครับ
จ้า400ราคาพิเศษนี่ทอนให้100ขอบคุณค่ะ
50 บาท
อ๋อได้ค่ะ
โอ้โห
หมดเลยไม่ต้องทอน จ้ะ
เห็นหน้าได้ไหมพี่ลูกค้าคนสวยเนี่ย
<laughs> สวยนะ
ห้ามเห็นหน้านะ
เขายังซื้อเลยเห็นไหม
มาจากคลอง6ครับมาซื้อแคปหมูเจ้อ้อนตลาดนานาคลอง2นะ
พี่ก็ confirm ให้แล้วว่าอร่อยจริง
นี่อร่อยจริงครับ
มาซื้อแคบหมูโดยเฉพาะใช่ไหมคะ ลูกค้าเราน่ารักมาก มาลองชิมกันได้นะคะแคบหมูเจ้อ้อนอร่อยจริงๆ อร่อยค่ะ ไม่เชื่อถามลูกค้าได้เลย ลูกค้า confirm ให้จ้า ไม่เหม็นหืนน้ำมันใหม่
น้ำมันใหม่
อร่อย
ไม่กรอบยินดีคืนเงินใช่ไหม
ขาประจำเลยจ้ะเจ้านี้
ซื้อเยอะนะไม่ได้ไปขายนะ
ซื้อกินไม่ได้ซื้อขายด้วยนะ
ซื้อกินนะพี่เนี่ย
ซื้อทีเป็นกิโลซื้อไปกินนะคะ
ดูครับนี่2 4 5 6 6ถุงครับ
ลูกค้าน่ารักไหมคะก็น่ารักแถมให้ไปเลยจ้า แถมให้ทุกถุงเลย
นี่
ขอบคุณนะคะลูกค้า
แอบถ่ายหน้าพี่ลูกค้าคนสวยหน่อย ขอบคุณครับ
ค่ะ